สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอบัง B หนึ่ง นะครับ วันนี้มาแนะนำสวนยางนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูฝน สวนยางไม่ควรรกนะครับควรจะตัดหญ้าให้ ต้นยางมี ความ ปลอดโปร่งนะครับ จะได้ ไม่อับชื้นนะครับแล้วก็ โรคเชื้อราใบร่วงจะไม่เกิดขึ้นเยอะนะครับ ถ้ามีความชื้นเยอะนะครับ สวนยางจะ เป็นโรคเชื้อราใบร่วงนะครับ ใบจะร่วงเร็วกว่าปกตินะครับ นี่ นี่ก็รกแล้วนะครับถ้า แบบนี้ สวนยางจะรก นี่ครับ ต้นจะแห้งช้ามากแล้วดินจะชื้นเยอะนะครับ โรคเชื้อราก็ จะเกิดขึ้นกับต้นยางของเรานะครับ ส่วนที่เป็นเนินเขาก็ไม่เป็น ปัญหาเยอะนะครับแต่ที่ราบลุ่มนะครับ จะเป็นปัญหาโรคเชื้อราใบร่วงได้นะครับ ปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่เราก็ ประคับประคองได้นะครับด้วยการตัดหญ้า ให้มีความปลอดโปร่งนะครับอย่าให้รกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ความชื้นมันเยอะนะครับ รกอย่างนี้ไว้สำหรับฤดูแล้งนะครับฤดูยาง ใบร่วงได้นะครับ มาไม่เป็นปัญหานะครับ อ๋อ บัง B สองก็มาพอดีครับ ไปไหนครับบัง บังไม่หยุดเลยนะครับ ฝนตกตกนี่หนาวบ่บัง
หนาวอยู่หนาวหลายหลาย
โอ้ย หนาวบ่มีผู้สาวกอดเนาะ
แม่นอีหลี
โอ้ย เสียดอีหยังมือนี่
มาเบิ่งสวนบัก ทุเรียน กับ กับไปกันยังไป พู้น
ย่างไปไสไปโฟน
ไป ขึ้นเขานี่
อ๋อครับขึ้นเขา
สิไปเบิ่ง ยาง <coughs> อ้าย เพิ่นปลูกไว้
อืม
บ่รู้ว่า สิโตปานใด
นี่นะครับ คือ ถ้าเรากรีดบาดนะครับ หน้ายางต่ำๆอย่างนี้มันจะเน่าเร็วนะครับ เพราะว่าความชื้นมันเยอะนะครับ นี่ตอนนี้ ถือว่า ไม่เป็นไรนะครับ น้ำยาง มันแข็งที่หน้ายางดีนะครับถ้ามันไม่แข็งนะครับ น้ำจะซึมเข้าเปลือกยางนะครับแล้วก็ จะเกิดการเน่านะครับ นี่เขาเจ้าทางเจ้าของก็ได้ทา ดินแดงไว้แล้วนะครับ นี่ ถือว่ารกนะครับอย่างนี้ต้อง รีบเร่งตัดหญ้านะครับ ในสวนยางนะครับ งั้นฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นที่ราบลุ่มนะครับ มันจะร่วงก่อนนะครับ ถ้ามันร่วงเมื่อไหร่จะถ่ายคลิปให้ดูทันทีนะครับ นี่ หญ้ารกเยอะนะครับอย่างนี้ สวนยางก็อยู่ใกล้กับสวนทุเรียนแปลงใหญ่พอดีนะครับ ก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อย่างนี้ถือว่ารกรกหมดทั้งสวนเลยนะครับดูสิครับ นี่ จากเนินเขานู่นลงมาเลยนะครับ รกเยอะมากครับ อย่างนี้หน้าต่ำๆนี่เรียบร้อยเลยนะครับถ้า ปิดปุ๊บฝนตกมา เน่าเลยนะครับ หน้ายางก็แห้งช้าด้วยนะครับ เวลากรีด ยางนะครับ ต้อง เอาออกให้หมดนะครับหญ้าแถวๆจอกยางโคนต้นนะครับเวลาเรามาเก็บยางหรือจะรองจอกยางนะครับ จะรองถ้วยยางเนี่ย เกิดงูกระปะมานอนอยู่เรามองไม่เห็นนะครับมันจะฉกเอานะครับ เกษตรกรชาวสวนยางควรระมัดระวังนะครับ นี่บริเวณหน้ายางต้องเอาเอาออกนะครับนี่ต้นไม้นี่ต้องหัก หักออกเลยนะครับถ้าไม่ได้ตัดหญ้านะครับต้อง เพื่อ อ่า ให้มันโดนลมบ้างนะครับ หน้ายางจะได้แห้งเร็วนะครับ นี่ดีที่เขาใช้มีดร่องหกสิบห้านะครับ นี่เขาไม่ได้ตัดตะแคงมีดนะครับถ้า เขาตัดตะแคงมีดนะครับ น้ำจะ ขัง ที่หน้ายางจะเอ่อล้นอยู่ที่หน้ายางนี้เยอะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยางนี้ยาง เปิดหน้าถุงนะครับดูนะครับ สี่ห้าปีแล้วนะครับ ยังไม่หมดหน้าเลยนะครับ เปิดสุดแขนเลยนะครับ นี่นะครับสุดแขนเลยนะครับ ยื่นมีดขึ้นมากรีดเลยนะครับดูไม่มีรอย รอยบาดเลยนะครับ ที่จริงหน้าสูงๆอย่างนี้ถ้าเราตัดตะแคงมันจะบาดนะครับ แต่นี่ ไม่ได้ตัดตะแคงนะครับ ข้างล่างก็มีบ้างนะครับที่มันเป็นตุ่มตานะครับ ถือว่าโอเคนะครับเวลาเรา สำหน้ายางนะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับ เราจะกรีดง่ายเยอะนะครับ นี่ฝั่งนี้ยังไม่เปียกเลยนะครับฝนตก ฝั่งนู้นเปียกฝั่งนี้ไม่เปียกนะครับ นี่ นี่รอย รอยบาดนะครับ นี่คนกรีดกรีดอย่างเดียวเลยนะครับไม่แต่งเลยนะครับไม่กรีดเส้นหน้า <laughs> นี่น้ำยางไหลไปทางอื่นหมด เสียดายนะครับ สงสัยจะรีบกรีดรีบ รีบรีบ กรีดอย่างเดียวว่างั้นกรีดให้เสร็จเสร็จ ไม่สนใจว่า จะได้น้ำยางไหม นู่น ข้างล่างนู้นนะครับ มองเห็นขาวๆอยู่ สองต้นนะครับ มันไหลไม่หยุดนะครับ เห็นมัน ยังรองจอกขาวอยู่นะครับ โอ้นี่มีต้นลองกองด้วยนะครับสวนยาง โอ้ยลูกไม่มีแล้วนะครับ โอ้นู่นมีอยู่ นู่นครับ นี่ก็มีนู่นก็มียังมีอยู่นะครับ นี่ต้นลองกองอยู่ในร่มอย่างนี้ได้นะครับ นี่ดูสองต้นนี้โตนะครับ ยิ่งต้นนี้นะครับได้รับ ปุ๋ยจากต้นทุเรียนนะครับ สองต้นโตๆนะครับ นี่ยางผมว่าน่าจะปลูกให้ห่างนะครับ ระยะห่างสามเมตรนี่ผมว่าน่าจะแคบไปนะครับ มันชิดเกินนะครับผมว่า ต้นมันจะเล็กๆ นี่ นี่ต้นนี้โอ้โห นี่ครับ สี่ห้าปีก็ยังไม่หมดนะครับ ดูนะครับ นี่เอื้อมมือนะครับ นี่เอื้อมมือ เอื้อมมีดขึ้นไปตัดเลยนะครับ ยื่นมีดขึ้นไปตัดนะฮะ ยื่นมีดขึ้นไปกรีดเลยนะครับ นี่ไม่มีแผลบาดเลยนะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ นี่ กรีด สวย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  โอ้นี่นะครับ หน้ายางมันต่ำนะครับ นี่น้ำมันจะแห้งช้านะครับ ดินมันจะชื้นเยอะนะครับ เนี่ย ยิ่ง ยิ่งเป็นดินทรายนี่ยิ่งใบร่วงเร็วนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องรีบตัดหญ้าให้ ให้ปลอดโปร่งนะครับ ต้นนี้ก็โตนะครับ ยางน่าจะปลูกให้ห่างขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณสี่เมตรนะครับ ผมว่าน่าจะสวยนะครับ สามเมตรนี่มันชิดเกินผมว่าต้นมันไม่ค่อยโตนะครับ ดูต้นนี้ กับต้นโน้นนะครับ ห่างกันประมาณหกเมตรนะครับ เนี่ยต้นนี้กับ ต้นนี้นะครับ นี่ โตผิดกันเลยนะครับ ต้นนู้นมันอยู่ด้านในนะครับ ด้าน อ่า ด้านในครับ ดูต้นข้างๆนะครับ โตทุกต้นเลยนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อ่า อาบัง ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ